สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะเนาะ มาอัปเดตสวนถั่วให้เบิ่งเด้อจ้ะ บรรยากาศฟ้าเนาะจ้ะ บรรยากาศฟ้า ถั่วก่อนออกแล้ว ถั่วก่อนออกลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอ้ย ดีใจ ถั่ว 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 ถั่วฟิลิปปินส์จะ vs กับถั่วไทยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถั่วฟิลิปปินส์ออกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ถั่วฟิลิปปินส์ออกแล้ว ถั่วฟิลิปปินส์ปลูกได้หนึ่งแปลงแล้วจ้ะ ในหนึ่งแปลง โอ้ย เพราะว่าช่วงนั้นน้ำก่อนบ่มีเนาะ น้ำก่อนบ่มี ก่อนก็เลยปลูกได้แค่แปลงเดียวนะจ๊ะ โอ้ย ดีใจเนาะจ้ะ ดีใจ ถั่วออกลูกแล้ว <laughs> ซึ่งลูกค้าถามหาเยอะมากนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย เทิงลม เทิงลม เทิงฝน ได้ยินเสียงลมบ่ ลูกค้าถามหาเยอะมากค่ะ อุ้ย นี่พอเก็บเลยเด้นี่ พอเก็บแล้วจ้ะ พอเก็บแล้ว เก็บถั่วครั้งแรก เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน ติดดินเลย <laughs> เนี่ย เก็บเลยเรา เดี๋ยวหนูสิมากัดก่อนเนาะจ้ะ มันอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ อุ้ย ยาวคัก ยาวแฮงจ้ะ ยาว ยาว ยาวจ้ะ ฮ่า ได้ถั่วสองลูกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เอาวางไว้นี่ก่อน ปลอดสาร เดี๋ยวเราก็ไปล้างขี้ดินออกนะจ๊ะ ปลอดสารของแท้นะจ๊ะ มั่นใจว่าปลอดสารนะจ๊ะ โอ้โหนะ มีมด มีมดมาไต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาปลูกกิน เฮามั่นใจของเฮาเองเนาะจ้ะ ว่าเฮาปลอดสารอยู่แล้วจั่งซี้นะจ๊ะ พุ้นนะ อุ้ย ดีใจ <laughs> ผลผลิตเนาะ ผลผลิตของเฮามาแล้ว ดีใจ ดีใจ หน่วยนี้ยังน้อยอยู่ เพิ่งเก็บได้สองลูกนะจ๊ะ ถั่ว ถั่วฟิลิปปินส์ ถั่วฟิลิปปินส์ ดีใจจ้า ถั่วออกลูกแล้ว ลูกเล็กกำลังจะมา เสียงลมแล้วจ้ะ ฟังเสียงลมแล้วจ้ะ <laughs> พุ้นจ้ะ โอ้ย ติดดินอยู่พุ้นนะ แก่ไป แก่ไป ย่าง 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 อีกมื้อสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ อีกมื้อสองมื้อ หวังว่าจะไม่มีอะไรมากัดกิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ คันตื่นขึ้น เฮามาเบิ่งผลผลิตของเฮา เฮาก็แฮปปี้ดีเนาะจ้ะ แฮปปี้ดี <laughs> โอ้ มีแต่คนถามหาถั่ว ก่อนก็บอกอยู่ว่า ถั่วมันอยู่บ่ได้บ่โดนเด้อ เก็บได้แค่เดือนเดียว มีเวลาเก็บแค่เดือนเดียวเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่านอกนั้นเขาก็สิเป็นเพลี้ยเป็นหยังไปเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาปลอดสารของแท้ คราวเดียว เดี๋ยวเพลี้ยเขาก็สิมาแล้วเนาะจ้ะ แล้วก่อนก็ต้องรอ คือแบบว่าก่อนสิเป็นปลูกเป็นชุดเป็นชุดบ่ได้เนาะ แล้วก่อนก็รอให้เพลี้ยแดงเขาหนีก่อน แล้วเฮาก็จั่งค่อยปลูกชุดใหม่ไปเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันเฮาปลูกเป็นชุดเป็นชุด ก่อนเคยทดสอบแล้วจั่งซี้นะจ้ะ เคยทดสอบแล้ว คันเฮาปลูกเป็นชุดเป็นชุดจั่งซี้ โอ้ ก็บ่ได้จั่งซี้นะจ้ะ จ้ะ ถั่ว อันนี้ลูกที่สามแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> ก่อนย้านอีหนูมากินเด้ นั่นล่ะ ความมันติดดินเนาะ ติดดิน ว่าหนูอยู่นี่หลาย เดี๋ยวเราเก็บลูกที่สี่กัน โอ้ย หน่วยคือยาวแท้ <laughs> ลูกค้าถามหาค่ะ ก่อนก็บอกอยู่ บอกแล้วว่าเก็บได้เดือนเดียวเนาะจ้ะ คันยามมีก็มีเนาะจ้ะ คันยามบ่มีก็บ่มี เพราะว่าเราต้องเว้นจักเดือนกว่าพุ้นเด้ จั่งเพลี้ยแดงหนี กะว่าเพลี้ยแดงหนีแล้ว เราก็จั่งค่อยปลูกจั่งซี้นะจ้ะ ได้ลูกที่สี่แล้วจ้า เก็บถั่วครั้งแรกนะจ๊ะ <coughs> มื้อนี้ย้านอีหนูมากิน <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็คือพรุ่งนี้สินะจ๊ะ คันเป็นแล้วสิได้เก็บซุมื้อเด้ คันถั่วออกลูกแล้วสิได้เก็บซุมื้อเด้ พุ้นน่ะ ความยาวนะจ๊ะ ความยาวของถั่ว พุ้นน่ะ ยาวแฮง ยาว <laughs> ถั่วยาวแฮง นี่จ้ะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่ โอ้ย ถั่วของเรานะจ๊ะเนาะ <coughs> ถั่วของเราออกลูกแล้ว อุ้ย ย่างล้มหลุม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถั่วไทยนำจ้ะ <laughs> คลิปนี้จะทำแบบว่า ถั่วไทยกับถั่วฟิลิปปินส์ <laughs> แตกต่างกันมากเลย จ้ะ เฮาได้สี่ลูกจ้ะ สี่ลูก กำลังออกลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย นี่แหละจ้ะ เฮาปลูกผักตื่นขึ้นมาเฮากะย่างชมสวน <laughs> ย่างอัดวิดีโอนั่นเองนะจ๊ะเนาะ ย่างอัดวิดีโอ โอ้ย แม่นี่ คือเป็นยาวๆ เนาะ ก่อนย้านหนูมากินเด้ นี่เก็บเลยก่อน ย้านหนูมากินเนาะ แต่ที่จริงก่อนสิมักหน่วยกรอบๆ เด้อจ้ะ มักหน่วยกรอบๆ ก่อนสิมักหน่วยอีกประมาณอีกมื้อหนึ่ง หน่วยอวบๆ แหน่จักหน่อยจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าย้านหนูมากิน ย้านหนูมากิน <laughs> ย้านหนูมากิน มันอยู่แบบว่าตูดินจั่งซี้นะจ้ะ ย้านหนูมากิน เนี่ย สะออน สะออนถั่วเจ้าของ เมื่อกี้แห้งแล้งซื่อๆ จ้ะ ก่อนว่าสิปลูกอีกแปลงข้างๆ กันเนาะ ก่อนว่าสิปลูกแปลงข้างๆ กัน โอ้ย เสียดาย ก่อนก็ได้แต่หยอดน้ำเมื่อกี้นะ คันแม่นบ่คา อันว่าแห้งแล้งเนาะ ก่อนสิปลูกอีกได้แปลงข้างๆ กัน นี่เฮาได้หกลูกจ้ะ เก็บถั่วครั้งแรก เราได้หกลูกเนาะจ้ะเนาะ หกลูก นี่ที่แรกก็ว่าสิปลูกแปลงข้างๆ กัน ก็เลยได้ปลูกกระเจี๊ยบซ้ำ เพราะว่าฝนมาก็เลยปลูกกระเจี๊ยบ <laughs> ว่าสิปลูกถั่วก็ โอ้ ใจสองจิต อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นผักบุ้งแล้ว อันนี้ถั่วไทยเนาะจ้ะ ถั่วไทยเบิ่งโลดจ้ะ ปลูก โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนมาแล้ว ปลูกพร้อมกันกับถั่วฟิลิปปินส์ ห่างกัน ถั่วไทยห่างกันแค่ 3 มื้อเนาะจ้ะ 3 วันเนาะจ้ะ ถั่วไทยห่างกันแค่ 3 วัน ถั่วไทยบ่ทันได้เห็นลูกเลยนะ เห็นแต่ดอกจ้ะ <laughs> ข้อแตกต่างกับถั่วไทย อาจจะเป็นนำดิน ดินผักบ่ เพราะว่าถั่วไทยออกเป็นใบเลี้ยงเนาะจ้ะ ถั่วไทยออกเป็นใบเลี้ยง <laughs> ถั่วไทยออกเป็นใบเลี้ยงเนาะจ้ะ เพราะว่าถั่วฟิลิปปินส์จะเป็นเขียวแก่เด้ ที่สังเกตเบิ่งพู้นน่ะ เขียวแก่ อาจจะเป็นนำแปลงผัก แปลงผักเฮาบ่งามเนาะจ้ะเนาะ แต่ละแปลงมันบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกกำลังมาจ้ะ ดอกกำลังมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ดอกกำลังมาแล้ว นี่จ้ะ อาจจะเป็นนำแปลงผัก หรือว่าอันนี้ก็เอาพันธุ์เองจ้ะ ถั่วอันพันธุ์ของฟิลิปปินส์เขาเจ้าก็อาจจะคัดพันธุ์มาเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาเอาพันธุ์เองซี้นะจ้ะ เอาพันธุ์เองก็เลย อาจจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก่อนเดา โอเคค่ะ เฮามาเบิ่งว่าถั่วไทยกับถั่วฟิลิปปินส์อันใดออกดอกก่อนกัน ออกผลก่อนกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะจ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อน ในทุกๆ คลิปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ไปแล้ว อันนี้ลูกปูนะจ๊ะ ลูกปู ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> บรรยากาศสวนเนาะจ้ะ